แต่ว่า
โอ้ยดาเอ้ยดา วิวสวยงามมากเลยอู้ยสุดยอดเลยอ่ะ
งามนะ
เอองามมากๆเลยอ่ะ สุดยอดดีๆนะคะ ทางเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า บ้านโถงามดีๆวะถ่ายรูปกัน บรรยากาศงามงามเลยค่ะเบิ่งอันก้อนเมฆ ทั้งยอดเขานะ สวยงามมากเลยค่ะมื้อนี้ บรรยากาศงามมากเลยเนาะดาเนาะอยากได้ถ่ายข้างห่างเลยไหมแต่ว่าต้นไม้มันบังโอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนเด้อค่ะ
นี่ you boy need the restroom.
วิวภูเขาบรรยากาศสวยงามนะคะ ดีเลยไหมเนาะ
งามนะ
มึงเนอะ
อยากดีเดี๋ยว
ทั้งเพจ อากาศดีค่ะ หลังจากที่เฮาหนีออกมาจากเมืองฝนตก มาอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะ สดชื่นมากเลยค่ะคือจังดอกไม้ถึกแดดนะ ซื่นปลาน
จืนบังกักเด้อ
เนาะ โอ้ยวิวเด้อค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะจ๊ะ
อีกชั่วโมงครึ่ง
เรื่องนี้อยากออกมาเที่ยวแบบนี้ละมีความสุขหลาย รถทริปเด้อค่ะมื้อนี้สิไปกินข้าวปลากันเด้อค่ะ เบิ่งที่ละค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะจ๊ะ พ่อแดด มาเด้อค่ะมานั่งเล่นมานั่งรถเที่ยวเล่นกันเด้อค่ะมื้อนี้ไปรถทริปกับสาวน้องบัวนะจ๊ะสิพากันไปกินข้าวปลาค่ะ ปลาแถวบ้านกินข้าวบ่แซ่บค่ะ มันบ่ฟิลมันบ่ฟินกับบรรยากาศนะจ๊ะ วันนี้เราออกนอกสถานที่นะคะ โอ้ยบรรยากาศอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแบบนี้ก็คิดฮอดผัวได้ดาเอ้ย พอมารถทริปแบบนี้ก็มากับผัวประจำอะ โอ้ยเบิ่งแต่ละเบิ่งทั้งผีเด้อค่ะ อ่อนซ้อนบ่ค่ะ ภูเขาอเมริกาเด้อจ้า งามบ่ค่ะ
คือภูเขากับภูอยู่ตรง แต่ว่าหินคนละก้อนอยู่ ต้นไม้กับคนละต้นอยู่
ต้นไม้คนละต้นเด้อมัน
เอา
มีกอไผ่บ่น่ะโอ้ยเอียง
นี่หอด นี่อย่างไหนอยู่ข้างเทิงน่ะ
อีหยังน่ะ โอ้ยกล่องเตี่ยเพิ่นซองเตี่ย
มันเป็นกล่องนกเดียว โอ้ยน้ำตกน้อยๆมัน
เออ โอ้ย เออ
น้ำตกหินย้อย
เดี๋ยวบรรยากาศสวยงามมากเลยนะจ๊ะ
ป้าหินดำเอาไปเฮ็ดหัวแหวนได้ปะเนี่ย
ที่จะสิเงาสิเงาดีเป็นอหย่างนะอัน
เออบ่ส่วนหลายอยู่
มรกตเตี่ยบ่แม่น
ส่วนหลายอยู่วัดเพิ่นสิเอาหินดำอันเนี้ยไปเฮ็ดหัวแหวนน่ะ คือเพิ่นที่เขาเจ้าปลุกเสก เอออันนี้ก็มา
เข่าเต็มปาก
Road trip อะไรก็เกิดขึ้นได้
เดี๋ยว งามขนาดเลยฟินกับบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาเติมพลังกำลังใจ ทำงานมาหมดอาทิตย์มาทั้งอาทิตย์นะคะ มาชาร์จแบตค่ะ
เหย้า เหย้ามากเลยจ้ะ
อีก
แน่ๆนี่เหย้ามากเลย
เบิ่งเนี่ยนะ
พนักงานแบกหาม
เราอยู่ในพนักงานแรงงานต่างแดนเดียว แรงงานต่าง
เป็นงานร้านงานต่างดาว
แรงงานต่างดาว แบกหาม
เอา
สวยสวยสวย เบิ่งทั้งปีนะคะบรรยากาศวิวโอ้ย
ปานเมืองสวรรค์
แมนอยู่ค่ะ ไม่ต้องถึงสวิตก็ได้นะคะพี่ขวัญอยู่นี่ก็สวยเหมือนกัน
กำลังสบายอยู่
เฮ้ยเพิ่นมางามโทสวิตบ่เนาะเพิ่นมา
นิวซีแลนด์อ่ะ คิดภาพออกว่านี่กันภูเขาแบบนี้นี่ก็เทไป นั่งเรือ
แมนอยู่
ต่างประเทศ
บรรยากาศสวยงามนะคะ
สวย
มื้อนี้เขาออกจากบ้านมาตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ มุ่งหน้าไปกินข้าวป่านะคะเขาป่าแถวบ้านกินข้าวบ่แซ่บค่ะ
จ้ะ
ตำส้มตำก็คือกันจังขาดผงชูรสนะดาเนาะ เขาต้องออกมาอันกินข้างนอกนะจ๊ะจะได้บรรยากาศ สวยงามมากเลยนะคะสองข้างทางเด้อจ้ะ ว้ายน้ำเป็นตาตกปลานะน้ำมันนิ่งเนาะน้ำมันนิ่งมันใสคือจัง
ต้นหิมะได้จ้ะอยู่เทิงเขา
เห็นบ่หิมะเทิงขานะคะ
เขาอากาศ
เทิงเขา หลงเหลืออยู่น้อยเดียวค่ะ
แม่นอยู่บ่แม่นหิมะอีบ่ว่ามันบักนวลติเขาอากาศ
เนี่ย สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ อ่อนซ้อนนะคะ
ผู้เข้าเจ้ามักสงบอีหลีเขาเจ้าก็อยู่ได้เดียวอ่ะ
แม่นอยู่ มันอยู่ได้อยู่สงบแต่ว่ามันไกลจากเพิ่นว่าหยังนะ
ความเจริญ
ความเจริญไกลจากแพทย์จากหมอจังซี่นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจังแพทย์จังหมอนี่นะ
งามหน่อย
เอาติกูก็นึกว่าแต่
แก้ว
นะคะเบิ่งก้อนเมฆก็สวยงามนะคะ อันนี้บ้านต่างจังหวัดเพิ่นเด้อจ้ะบ้านต่างจังหวัดอเมริกานะคะ เบิ่งติล่ะ อยู่บ้าน
ครับ
ตีนเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยเบิ่งทะนี่บ้านฟาร์มเพิ่นเด้อค่ะมาเบิ่งบ้านฟาร์มเพิ่นโอ
รีเวอร์ไหม้
ยเนาะค่ะ
รีเวอร์เป็นแต่เที่ยวเมืองหลาย
เออมีแม่น้ำข้างหลังน้ำค่ะ โอ้สวยงามมากเลยนะจ๊ะ
อ๋อ น้ำคลอง
น้ำคลอง โอ้ยเบิ่งเฮือนแต่ละหลังเนาะดาเบิ่งเฮือนหลังนั้นนะ
มักสีฟ้า
เออฮะ
ข้าฟ้า
เออบรรยากาศได้บรรยากาศมากเลยนะคะ
เป็นเอาไก่ไปเลี้ยงเอง
เนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ ก้อนเมฆก็งามงาม ปุยสวยงามมากเลยนะคะ
ตอนเบิ่งเนาะ
โอ้ยมีแฮงหลายๆค่ะ ออกมาพ้อบรรยากาศแบบนี้มีแฮงมีความสุขหลายเด้อจ้ะ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวกันกับสาวน้องเบียร์สาวน้องเบียร์
กำลังจัดงาน
สาวน้องบัวกับสาวสุรินทร์นะจ๊ะมาเที่ยวนำกันนะจ๊ะมื้อนี้สิพากันไปกินข้าวป่าทั้งพุ่นเด้อค่ะบ้านฟาร์มของ ชาวอเมริกานะคะ ต่างจังหวัด
ฟาร์มหมาฟาร์มวัวจะจับปลูกหญ้า
อือฮึ แม่นอยู่จ้ะ นะคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ มาเที่ยวรอบนี้นะจ๊ะนั่งรถเที่ยวรอบนี้นะคะนี่เบิ้งค่ะ อันฟาร์มอันเอียงเกิดมันนะ
รอบนั้น
สวยงามมากเลยนะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนมาเนาะมันนี่เล่นน้ำกัน น้ำเย็นๆสิลงได้บ่เนาะ อากาศดีนะคะมื้อนี้ออกมาทั้งพี่กะว่าหนาวมากเกินไปกะออกมาทั้งพี่กะสิฮ้อนนะจ๊ะ
ลงได้แต่ว่าสิเขาได้บ่เท่านั้นล่ะมันเป็นที่เขา
เออ ได้จอดข้างทางมันลงได้อยู่แล้ว เราก็จอดข้างทาง
มีหม้องใดจอดเลยแหละทางก็ได้
โอ้ยก้อนเมฆก็สวยงามอากาศโอ้โหแบบ
เมืองฟาร์มหมาก็เจ้าเบิ่งเขาเจ้าจัดเป็นคอกม้าเป็นสัดเป็นส่วน
แม่ แม่นอยู่ ดูบรรยากาศนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันนะจ๊ะ
อุ้ยมาไป
บักเงินหลังนั้นที่ละค่ะ
งามงาม
เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้งามงามนะจ๊ะ โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะ ดูนะคะสองข้างทางจากบรรยากาศ อ่อนซ้อนมาค่ะ นะ เฮาคือจังเฮาอยู่อีกซีกโลกซีกหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อเมริกาเนี่ยมันมีอีหยังให้นะน่าติดตามเนาะสาวน้องบัวนอนนิดาเนาะ มันมีแบบว่า เบิ่งติล่ะ วิว สวยงามมากเลย
เบิ่งบ้านเขาเจ้าทั้งทุ่ง
นะเห็นบ่ ไผล่ะ เนาะ
อันนี้มันคือป้ายหยังสู้มึงดู
National อีหยังนะ
Warren National Forest
เขาเข้าแล้วเตะ แม่นบ่
ถ้าขอเขตแล้ว
โอเค
เป็นเขาก็กินคือเฮาเด้
เนาะ นะ
เออฟิลิปปินส์เวียดนามเขาก็กินคือเฮาเด้
เนี่ยค่ะ ออกป่าเลาะ ป่า เขาจะมาหา เบิ่งทางทั้งผีสิบ่มีผักให้เฮาเก็บดอกดาคือจังฟังทางเฮาดอกเบิ่งทางนะคะ
กูอยากรู้ว่ามันมี
มันแห้งแล้ง
กระเทียมป่าบ่สิ
บ่ทั้งผีบ่มีดอกเสือ100% โอ้ยสวนผักเพิ่นสวนผักข้าเจ้า
อ่า โอ้ยต้นคะน้า
โอ้ เอ้ย บรรยากาศ
เขียว
โอ้ยเฮือนบรรยากาศสีเขียวนะคะ
อยู่กลางโคก เขาเจ้ามีหอด
เออ
ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ต้องดูแดดเขาเจ้าคือสิได้ป้าดตั้งว่าหลายหม้อง
พูดแล้วโอ้ ยเนาะ เฮือนเป็นตาอยู่
ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โอ้ยเบิ่งเบิ่งหลังนั่นหลังข้างเทิงบ่ได้บ่ได้เห็นบ่ไม้บ่น่ะ
ไอ้โอ้ย อันหันบ่ได้เด้อค่ะ หัวอันบ่แม่นอัน190องศาหันบ่ได้ โอ้ยบรรยากาศนะจ๊ะอุ้ยแดดดีๆมีแฮงค่ะ
ภูเขาหัวโล้น
เนาะ มีแฮงเนาะดาเนาะ
แคลิฟอร์เนียจังซี่ล่ะ โอ้ยเบิ่งน้ำ
โอ้ยแม่น้ำ ใช่เลย
<laughs> เป็นตะเเล่นดีเด้
ไปเล่นน้ำบ่ไทเลอร์
กำลังฝันว่า
โอ้ยบรรยากาศนะฟินสุดๆค่ะฟินมากเลยนะอยากโดนน้ำนี่เห็นไหมน้ำบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ
แหมฮอดมองแล้ว
ฮอดมองเลยเด้อค่ะอันนี้นะต้นอะไรคะเนี่ย
ปลาเชอรี่จ้า
ปลาเชอรี่นะจ๊ะเบิ้งที่ละค่ะ
จะอ่อนซ่อนจ้า
เป็นแต่ออนซ่อนนะคะ โอ้ย
โอ้ยเชอรี่เหลืองขาวไอฟิวเหลืองๆนะมึงเออเออ
เตี๋ย เตี๋ย เป็นแต่ไปเก็บดอก
เออมันเป็นปลา
เบิ้งที่ละ หลายมากเลยนะคะ โอ้ยเบิ้งเขาด้วยค่ะวิวสวยงามมากเลย นี่ไงดา River World ที่กูบอกมึงนะ
มันก็ไปบ่ไกลเฮากับ
เออก็ไปบ่
เฮามาฮอดแต่เช้าเฮาก็ยังไปได้อยู่
โอ้ยค่ะวิวสวยงามมากเลยแม้เราดาวันนี้จำได้ที่มากับเดวิดโอ้ยจำได้แล้วดาแมนแมนแมน
เลี้ยวแบบ
วันนั้นละดา ดาท่านตรงไปใช่มันอะดาเห็นไหมนะซื้อมันอะเห็นปะเห็นปะ
บอกอันนั้นซื้อไว้เดี๋ยวกูสิพาไป
เออ นั่นแหละซื้อมันแหละ โอ้ยวิวสวยงามนะคะบรรยากาศนี่
โอ้เบิ่งน้ำคลองน้ำเบิ่ง
บางคลองน้ำนะคะแถวนี้นะ
อันนั้นเป็นพวกไอ้สวนเชอรี่มันเนี่ยมันทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ
นะ เบิ่งที่ล่ะ
เชอรี่แดงเชอรี่ขาวเหลือง
เขาหัวโลนนะคะ เบิ่งก่อนเห็น
แต่เขาหัวโล้นบ่มีต้นไม้แต่ว่าปลูกผักได้อะ
แม่นอยู่
แต่ว่าหน้าหนาวในหิมะลงเลย
นะ
เย็นมีน้ำแข็งลงพื้น
ถ้าหนีเราไปสโปเคนสโปเคนท่านเหนียวนะ
เดินทางไปแล้วเข้ามาเขียนพวกรีเสิร์ชแล้ว
เออโอ้ยเบิ่งแต่ละค่ะนี่นี่อันสวนต้นเชอรี่ทั้งนั้นนะคะนี่นะเห็นว่าทั้งข้างนะสองข้างทางนี่นะคะ สวนเชอรี่นะจ๊ะเขาบอกให้มีอันไปเก็บอยู่เนาะมันอาจจะมีเปิดไปเก็บนะ
มันต้องมีมันแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่มันแดงพอที่สิอันนี้
โอ้ยบางเฮือนดังวิวสวยงามมากเลย เนาะ
นี่จากหลังเด้อ
เออ ยังไปต่อนะคะเรายังไปต่อกันเรื่อยๆนะจ๊ะ เบิ่งเขาทั้งงานนะคะวิวบรรยากาศสวยงามมากเลย
เขาหัวโล้นภูเขาทราย
ภูเขาทรายภูเขาหัวโลนนะคะ เดี๋ยวว่าหัวโลนก็แต่คนเบาเดี๋ยวบอแมนนะคะคนเบายังมีผมอยู่ด้วยค่ะ
โอ้คือคนเว้าคือคนเว้าคือภูเขาหัวล้านอันนี้ภูเขาหัวโล้น <laughs> หัวล้านมันก็สิมีเปิงหน้าเดียวข้างหลังก็ต้องมีต้นไม้อันนี้มันบ่มีต้นไม้มันโล้น
โอ้ย หัวโลน มาดา บางทีนะ ลำธารนะคะ
ทรายทั้งนั้นเนี่ยค่ะ
เออ
เหยียบบ่ได้ได้หลุมปัวเลยเด้เนี่ย
แม่นทีดา
เออ มันบ่แน่นในมึงถ้าเป็นภูเขาแบบนั้น
โอ้ยฝนตกกันน้ำมันสิไหลลงมาบ่
โอ้ยบ่เหลือ แต่เขาสิกันคลองไว้
สวยงามมากเลย
ติดกันไปของริเวอร์แหมนะฮักนะฮัก
เนาะ สวยงาม บรรยากาศ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ย มีแฮงหลายค่ะ มาเจอแบบนี้ อันนี้เราขับไปเรื่อยๆนะจ๊ะแล้วหาบ่อนกินข้าวค่ะ แถวบ้านเขากินข้าวบ่แซ่บค่ะ เอาขับไปหาบ่อนตำส้มตำ
เบื่อหม่องเก่า
เบื่อที่เก่าพูดแล้ว
เบื่อที่เก่าไปเลาะหากินที่ใหม่ อย่าผ่านเด้อ
ตอนนี้นะคะเรากำลังสิข้ามฝั่งนะจ๊ะ
ข้ามฝั่งไปใส่
ไปเม็กซิโก <laughs> เรามาจากที่อุดมสมบูรณ์นะจ๊ะเรามาจากที่อุดมสมบูรณ์ โอ้ยด่ามึงเฮือนหลังนี่ป๊า
อาจจะ
ดเนาะ
ข้ามเขตไอ้บ้านหยัง
วิวเนาะ วิว
East Wenatchee บอก Wenatchee
อ่าฮะ อ่าฮะเบิ่งบรรยากาศ
จากวอชิงตันคือเก่าล่ะจ้าแต่ว่าเฮามาจากไอ้
เรียบ เดี๋ยวทั้งเพจ
จากหม่องฝนตกมาหา desert เด้อจ้าเขาเอิ้น desert เป็นทะเลสาบ
เดี๋ยวจ้ะ
ภูเขาทรายจ้ะ
เฮามาจากที่มาจากฝนตกนะคะ จากเมืองที่ชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วยฝนวันนี้เฮาก็มาอันอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งหนึ่งของรัฐนะคะที่มาบ่ค่อยสิมีฝนสิเป็นแบบว่า
แม่น้ำอิหยังมาเขตแดนพวกภูเขาทรายล้อมรอบ
อือฮะภูเขาทรายก็คือจังเป็นคือจังโอ้แต่ก็สวยงามมากเลยนะ
คล้ายๆเวกัสเนาะ
อือฮะ
จ้ะ
เบิ่งที่หลังภูเขานะ
จะคล้ายๆแคลิฟอร์เนียล่ะจ้ะแต่ว่าในวอชิงตันก็มีแถวซีแอตเทิลนะที่เป็นเขียวที่สุดในเขตจังหวัดนั้นแล้วก็นอกนั้นวอชิงตันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
สุดลูกหูลูกตาเบิ่งพระภูเขา โอ้ย งามอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมากเลยค่ะ
เบิ่งเขียวๆเราก็มาเบิ่งโล้นๆแหน่จักหน่อย
Apple Apple อหย่างเนี่ย Welcome เตี่ย
Welcome to Wenatchee
อ๋อเวเนเชีย
Apple Capital of the World เฮ้ยนำหาทำแม่
โอ้ย
Apple Capital of the
กล้องก็บ่ชัด
ไปเมืองเขา
โอ้ยกล้องก็บ่ชัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ โอ้ยดอกลาเวนเดอร์ สวยงาม ลาเวนเดอร์สวยงามมากเลยเนาะ
Angel Rock Fruit Stand Next Right เว้ยแม่เบิ่งอาจจะได้เชอรี่แซ่บๆไปกินแนว
ไปเข้าไปเพราะมันก็สิขี้แตกได้บ่เนี่ย
เอาน้ำ